สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูหรือว่าเข้ามาดูย้อนหลังกันด้วยนะครับ นี่ก็จะพามาดู รถนะพี่นะ พามาดูรถนะพี่ ว่ามีรุ่นอะไรมั่งนะครับ สำหรับใครที่ดูในคลิปแล้วมันบอกว่าไวเกินไปก็ ดูได้นะพี่ว่าอยากดูคันไหนอะไรยังไงเนาะ อาจจะ สั่นๆหน่อยนะพี่นะมันไม่มีไม้กันสั่นนะครับ ถูกใจคันไหนก็แคปภาพหน้าจอ inbox เข้ามาถามใน เพจเลยนะครับผม ในไลน์ก็ได้ครับไลน์ add เข้ามาเลย ใครที่ว่าเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามฝ่ายนี้ด้วยนะครับ สอบถามได้นะพี่อยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษที่เห็นแล้วแบบถูกใจคันไหนเป็นพิเศษก็สอบถามได้นะครับ <coughs> สอบถามได้เลยครับอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษเนาะ ถ้ากล้องสั่นก็ขออภัยด้วยนะพี่นะพอดีว่าไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นเนาะ ผมพยายามเดินถ่ายช้าๆเนาะ อยากดูคันไหนเป็นพิเศษ ทักมาถามได้เลยพี่ทาง inbox เนาะทางเฟซทางไลน์เนาะทักเข้ามาหาได้เลยครับว่าอยากดูคันไหนเป็นพิเศษเดี๋ยวเราทางเราจะส่ง เป็นรูปรถหรือว่าอันนี้ให้แยกเป็นพิเศษเนาะแบบเจาะว่ามีอะไรคันนี้คันนี้คันนี้เป็นอะไรเนาะอยากดูคันไหนก็บอกได้นะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้พี่ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดหัวใจกันด้วยนะครับ กดกระดิ่งกันด้วยนะพี่นะ อันนี้ไปแบบช้าๆเลยนะพี่นะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราจะลงแบบเป็นแบบออฟไลน์ด้วยเนาะ ดูย้อนหลังอะไรอย่างนี้เนาะ ใครที่บอกว่าไวดูไม่ทันนะดูเลยนะพี่ เดี๋ยวดูไลฟ์นี้ก็ได้นะผมจะพยายามที่จะไปช้าๆให้แล้วนะ เดี๋ยวพี่ไปดูย้อนหลังถูกใจคันไหนก็แคปภาพหน้าจอเข้ามาทักหาเฮียหมานได้เลยพี่ ทางเฟซเลยทางไลน์เลยพี่ ถ้าไม่ทันใจหรือว่าแอดมินตอบช้ายังไงโทรเบอร์ก็ได้ครับ พวก NSR เนาะ นี่รถเก่าๆ รถเรียวก้าพวกนี้ <coughs> เผื่อใครถูกใจนะพี่พวก NSR มีเล่มมีทะเบียนเนาะ นี่ไอ้สปาร์กนะครับ ผมพยายามไปช้าๆให้เนาะ อันนี้เป็น R15 นะพี่นะ R15 กับ CBR เนาะ อยู่ตรงนี้แล้วก็พวกสปาร์ค 135 ข้อจอเข้าใจหรือว่ากดไลค์กันให้กำลังใจกันได้ครับผม คอมเมนต์ถามกันได้นะพี่นะ ว่าอยากดูรุ่นไหนอะไรยังไงเนาะ <coughs> นี่ก็ R15 นะพี่นะ นี่ก็รอระเบิดเหมือนกันนะพี่ นี่ครับเวฟพวกเวฟพวกไมโครพวกนี้คาวาซากิไมโครนี่ก็หายากแล้วนะพี่เนาะ นี่นะ ผมพยายามจะไปไม่ไวเนาะ เพราะว่าแบบ ถ่ายคลิปทีไรมันก็จะมีแบบพวกเขาบอกว่าอะไรนะ ถ่ายเร็วเกินมั่งมองไม่ทันตาลาย <chuckles> ผมพยายามไปช้าแล้วพี่เพราะรถมันเยอะจริงๆเนาะ ถ้าจะให้ถ่ายหมดโอ้โหมันนานพี่ เนี่ย ผมนี่คนที่แบบอยากดูแบบเจาะจงจริงๆมาดูไลฟ์นี้นะพี่นะ ถ้าเกิดกล้องสั่นเนี่ยขออภัยด้วยนะพี่นะพอดีว่าผม ไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นเนาะไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นเนาะ เคาะจอเคาะใจคอมเมนต์ถามกันได้ครับว่าอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษเนาะถามอะไรได้นะพี่พวกนี้ก็ มีแยกอะไรเหมือนกันนะครับผมถามได้เนาะว่าคันไหนแยกอะไรได้หมดเลยครับ ทักเข้ามาสอบถามกันได้ครับ อันนี้เป็นโซน VRTZ เนาะ โซนแบบ วัยรุ่นยุค 90 นะพี่นะ อยากดูคันไหนเป็นพิเศษบอกได้นะครับทักเข้ามาในเพจเลย หรือว่าแอดไลน์เข้ามาถามได้เลยพี่อยากดูคันนี้เป็นพิเศษคันไหนเป็นพิเศษเนาะ ผมพยายามไปช้าๆแล้วนะครับพอดีว่ามัน จะได้ไม่ต้องลายตาด้วยเนาะ ไทเกอร์ นี่ VR คันนี้สวยนะพี่นะมีเล่มเนาะมีเล่ม <laughs> อยากดูคันไหน แคปภาพหน้าจอเลยพี่แคปภาพหน้าจอแล้วก็ทักเข้าไปในเพจเลยนะครับผมเดี๋ยวเขาจะมีทีมงานคอยตอบเนาะ หรือว่าแอดมินนั่นเองครับแอดมินเรามีคนเดียวนะพี่นะ ใจเย็นๆนะครับผมเพราะว่าบางทีเขาก็ตอบไม่ทันเนาะ ถ้าเกิดหรือว่าบางทีเขาตอบช้าหรือว่าอะไรนานเกินไปพี่ลองทักเข้าไปใหม่นะบางทีเขาแบบแชทมันเยอะมันทับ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 กันไปเรื่อยๆบางทีเขาก็หาไม่เจอนะพี่นะ แล้วไม่ก็โทรมาเลยครับผมโทรมาเบอร์เฮียหมานเลยครับ เดี๋ยวก่อนอันนี้เดี๋ยวผมจะให้อันนี้ไว้เนาะ พอดีว่า มีลูกค้า เขาบอกอะว่าเยอะเนาะ ว่าแบบตอบช้ามั่งอะไรมั่งบางทีมันก็โอ้โหพี่ บางทีเขาแอดมินเขาคนเดียวเขาก็ตอบไม่ทันเนาะ พี่ต้องใจเย็นๆกันหน่อยนะ ถ้ากล้องสั่นก็ขออภัยด้วยครับพอดีว่ามัน ไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นนะพี่นะ ทักก็มาถามกันได้พี่อยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษทักเข้ามาเลยครับ มีเยอะนะพี่ ไอ้พวก กองล้อพวกนี้ก็ขายนะพี่นะนี่ เข้ามาดูเลือกดูหน้าร้านกันได้เลยพี่นี่ เยอะนะพี่นะ มีเกือบทุกรุ่นนะพี่ นี่พวกกองล้อพวกนี้ก็ขายนะ ขอจอขอใจคอมเมนต์ถามก็ได้พี่กดไลค์ให้ด้วยครับใครที่เข้ามาดูกดไลค์ให้หน่อยครับผมติดตามกันด้วยครับ ถ้าอยากดูแบบผมอัพคลิปหรือว่าอะไรแบบอัพคลิปอัปเดตรถเข้าร้านอะไรอย่างงี้ก็กดกระดิ่งไว้ก็ได้พี่หรือว่ากดติดตามไว้ก็ได้ครับเดี๋ยวมันก็จะเด้งแจ้งเตือนเนาะ พอดีแบบรถ รุ่นบางรุ่นมันมาไวไปไวเนาะ พวกนี้ก็คือรถที่ผมพาดูเมื่อกี้เนาะพวก TZM พวกอันนี้เนาะ นี่ <coughs> อันนี้พาดูแล้วนะพี่นะ ไปดูรถลื้อกันดีกว่าพี่ อันนี้จะเป็นโซนรถลื้อพี่นี่มา รถลื้อรถแยกอะไหล่เนาะ ใครที่อยากเอาไปทำอะไหล่หรือว่าอยากได้อะไหล่ตัวไหน ทักเข้ามาถามได้เลยครับผมว่ามันมี รุ่นอะไรมั่งนะพี่นะอยู่เยอะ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 มากพี่อยู่นี่ นี่เวฟ 110i เนาะ นี่พวกเวฟ 110i พวกเวฟ 100พวกเวฟ X อะไรพวกนี้ก็มีพี่125เนาะตัว S ตัว R มีหมดอ่ะพี่ แต่ส่วนมากตัวถ้าเป็นตัวบังลมจะไม่ค่อยมีนะพี่นะอะไหล่หายากอยู่ตัวนี้ อันนี้จะเป็นรถแยกอะไหล่นะพี่ อยากได้ชิ้นไหนถามเฮียหมานเลยพี่ inbox เข้ามาถามเลยครับ อยากได้กาบยกคันอะไรอย่างเงี้ย ราคาเป็นกันเองครับไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะพี่นะ ราคาแบบพ่อค้าจับต้อง <laughs> ทักเข้ามาถามได้ครับอันนี้เป็นรถแยกอะไหล่นะพี่นะ มีเกือบทุกรุ่นนะพี่พวกคลิกไง แอร์เบรกเนาะ GT 125ก็มีพี่เนี่ย นูโวเนาะพวก อันนี้นี่พวกเลดเนี่ย พวกเน็กพวกนี้ นี่ก็ GT นะพี่นะ GT 125นี่ก็แยกอะไหล่เหมือนกันนะพี่นะ แยกหมดอะพี่อยู่นี่ อันนี้เป็นโซนแยกอะไหล่เนาะนี่ โน โน SX หัวตัวหัวฉีดเนาะนูโวตัวหัวฉีด อันนี้ก็เป็น MX ตัวเก่าเนาะ พวกสมาร์ท นี่มีโอตัวแรก ไอ้พวกนี้เป็นรถรอแยกอะไหล่นะครับผม อยากได้คันไหน แคปหน้าจอแล้วทักเข้ามาถามในเพจได้เลยพี่ แอดไลน์ก็มาถามเลยครับ ถ้าเกิดบอก นี่ตามนี้ก็ได้พี่นี่นี่ ช่องทางการติดต่อตามนี้เลยพี่เนี่ยอยากเข้ามาดูหน้าร้านก็ตามนี้เลยนะพี่มันจะอยู่แบบ พิมพ์ใน Google Map ก็ได้พี่ว่าหมานเจริญสาขา2นะมันจะอยู่ตรงข้ามกับ ปั๊มคาเทคเนาะตรงไฟแดงนะพี่ตรงไฟแดงหนองแปนอ่ะอยากมาดูหน้าร้านเข้ามาดูได้เลยครับนี่ รถเยอะอยู่นะพี่ อาเกล่าเนาะ อ่ะ พวกสมงสแมัชพวกอาเกล่าพวก เทน่าโนวา รถเยอะก็ลื้อพี่ ลื้อทุกคันพี่รถอะแล้วรถก็เยอะด้วยเนี่ยอยู่เนี่ย ทักเข้ามาถามเลยพี่ทางเพจทางเฟซทางบุ๊กทักเข้ามาถามเลยพี่โคตรเยอะ อยากเอาจริงๆถ้าเกิดเป็นไปได้อยากให้พี่มาดูหน้าร้านมากกว่านะว่าอยากได้อะไรชิ้นไหนเนาะ เยอะเยอะจริงเยอะจริงพี่ถ่ายให้ดูมันนึง น่าจะนานอ่ะน่าจะเป็นชั่วโมงอ่ะ
รอเขาR13ก็มีเลย
<laughs> อยากดูคันไหนครับคอมเมนต์ถามได้เลยพี่ ทำไมมันไม่ขึ้นคอมเมนต์วะ นี่พวก R15 นะ R15 นี่ก็เมื่อก่อนมันก็เต็มคันนะพี่พวกเนี้ยนี่ พวก R15 พวกนี้นี่ก็เต็มคันนะพี่แต่มันเขาแยกอะไหล่ขายเนอะ มันก็ขายโช้คหน้าขายอันนู้นนะ ขายอันนี้ นี่เขาแยกหมดนะพี่พวกมีเล่มเขาก็แยกนะ พวกนี้เนี่ย R16 R15 นี่ นี่คันนี้ก็มาเต็มคันนะแต่มันเหลือแค่นี้พี่เขาแยกอะไรขายหมดเนาะ <coughs> นี่เครื่องพวกนี้ก็ขายหมดนะพี่นะ แยกหมดเนาะ แยกหมดพี่พวก PCO PCX นี่ก็ล้อแม็ก PCX ตัว160นะพี่ ล้อแม็ก PCX ตัว160นี่ก็อะไรนะอะไร PC 160นะนี่ อันนี้ แยกหมดเนาะ Yamaha Aerox อันนี้ก็แยกนะพี่แยกอะไรเหมือนกันนะนี่ Aerox เอนี่ก็ NSR ใน NSR ตัวแรกนะเขาเรียกว่าอะไร N ตาเหลี่ยม รถก็จะมีประมาณนี้เลยพี่นี่ก็ พาทัวร์หมดแล้วนะ ที่เหลือจะเป็นโซนในเครื่องแล้วพี่ เป็น โซนอะไรนะครับผม เอาเป็นว่าเด็กคลิปมันจะยาวไปก็ยังไงก็ขอกราบขอจบไลฟ์ไปเพียงเท่านี้นะพี่นะ มีอะไรก็ติดต่อมาทางช่องทางการติดต่อนี้เลยนะพี่นะของทางร้านนะ ที่ใครจะเข้ามาดูหน้าร้านก็จะอยู่ตรงข้างปั๊มกับคาเทคนะพี่นะมันจะอยู่เยื้องกันนิดนึงนะ แต่ พูดง่ายๆเลยก็คือพี่ search Google มาเลยว่าหมานเจริญสาขา2อยู่ตรงข้าม มันจะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มคาเทคตรงสี่แยกไฟแดงหนองแปนนะ เข้ามาดูกันได้ครับเข้ามาดูหน้าร้านกันได้นี่ ถ้าเป็นไปได้อยากให้พี่มาดูเลือกดูหน้าร้านกันมากกว่าเนาะ ยังไงก็วันนี้ขอลากลับสวัสดีครับลาไปก่อนครับ